สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 ประมาณ 2 ทุ่มพี่น้อง อยู่หม่องเก่านี่นะครับ สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลขวาวไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาเบิ่งลูกอ๊อดพี่น้องเอ้ย สะออนลูกอ๊อดบาด ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วพี่น้อง กินฮอดแหนแดงบัดนี้ พอได้เอาอาหารให้ทัน อาหารมาให้บ่ทัน กินฮอดแหนแดงถ่าเบิ่งพี่น้อง ใกล้หมดละแหนแดงอะ เบิ่ง หอมบ่แผ่เลย คันเขาบ่กินแหนแดงสิแผ่เลยพี่น้อง พอสังเกตนะครับนี่ พอลงได้หลายมื้อแล้ว ได้ลงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว เห็นบ่ เป็นขาแล้วบัดนี้ ลูกฮวก แหนแดงลงอาทิตย์หนึ่งแล้ว มันสมควรสินั่นเด้ สมควรสิแผ่บ่แผ่ เห็นบ่ มันก็กินแหนแดงนำ กินแหนแดงไปนำ กินไอ้อาหารไปนำนี่พี่น้อง อาหารบ่มีเขานำแหนแดงถ่านะครับ นี่เห็นบ่ แหนแดงวิ่นเลยนะครับ ลูกฮวกกินแหนแดงบ่เคยเบิ่งบ่พี่น้อง ฮวกหนาตึ๊บเลยนี่พี่น้อง ทอกันดีขนาดนะครับ มันมีแหนแดงบำรุงเขานะครับ มันบ่ขาดอาหาร ดิน น้ำเขาก็ดี เพราะน้ำบ่อนบ่ล่ะ เขียวปึ๊ดเลย มีแหนแดง มีคอตตอน แล้วก็อาหารให้เช้าแลงนะครับ จุบจับ จุบจับ ว้าย กินดีขนาดเลยพี่น้องพวกนี้ มันบ่เจ็บบ่ไข้ แหนแดงพวกนี้ก็ซับนั่นเด้ ดูดสารพิษนะเพิ่นว่านะครับ ดูดสารพิษ บ่ให้มีพิษนะครับ นี่ สะดวกปลอดภัยเลยพี่น้องเห็นปะ นี่ ที่แรกผมสิปลูกแหนแดงให้เขานะพี่น้อง ที่แรกเขาตัวน้อยอยู่มันก็ทันใหญ่เนาะ แหนแดงกำลังงามมาแล้ว บัดใหญ่ขึ้นมาแล้วเต็กแหนแดงนะพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เต็กแล้วเห็นบ่ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ แหนแดงมุนเอหลีเลยนะ นั่น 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 กลับเลยนะพี่น้อง แต่ก็กินนะครับ ขยายพันธุ์บ่ทัน ใหญ่บ่ทันแหนแดงนะครับ คันเขาใหญ่ทันก็สิหนาตึ๊บเลยพอนี้ มันได้อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง ผมมาลงมาได้อาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับ ลงแต่มื้อที่ 9 มื้อที่ 10 มื้อที่ 11 มื้อนี้มื้อที่ 18 เป็น 19 พอดีนะครับ อายุได้ 19 มื้อ ลูกอ๊อดนี่ เป็นขาละ เป็นตัวก็มีได้พี่น้อง เห็นบ่น่ะ ขึ้นแล้วเด้ ขึ้นแพแล้วพี่น้อง เห็นบ่น่ะ มื้อนั้นแพลงเด้บ่นี่ ซากลาก เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งมื้ออื่นผมจะแพลงให้เขา ซากลากเลยบ่นี่นะครับ บ่อนมันมีสองบ่อ อีกบ่อหนึ่งเป็นกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปถ่ายเบิ่ง ไปเบิ่งบ่อนั่นอีกบ่อหนึ่งนะครับ ใหญ่กว่านี้อีก ขึ้นแพหลายกว่านี้นะครับ นี่มันเป็นนั่นลูกกบแล้วนะครับ พาเบิ่งบ่อนี่ซะก่อนนี่ มันงามบ่อนี่ อยากได้จัก 10 บ่อแบบนี้นี่ โอ้ย บ่มีหม่องไว้นะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เอาส่ำนี้ก็พอ เพราะว่าบ่มีคนสั่งนะครับ ลูกอ๊อดนะ บ่มีคนสั่งลูกกบนะครับ แต่ว่าคันสิเอาลูกอ๊อดไปเลี้ยงบ่ได้พี่น้อง ผมขายบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีลูกกบนะครับ เฮ็ดลูกกบ นี่ ชุดนี้ก็เฮ็ดลูกกบไว้ ให้พี่น้องท่านใดอยากได้ก็ตัวละบาทมาเลย ตัวละบาท ตัวละบาท 50 2 บาท แล้วแต่ผู้ใดที่ต้องการนะครับ สั่งได้นะครับ เดี๋ยวนั้นผมก็สิเพาะ ผมก็สิขายเอง ผมสิเฮ็ดให้เขาตัวใหญ่ เฮ็ดเป็นประมาณ 10 ถึง 15 ตัวโลไปขายตลาดนะครับ มื้อนี้ผมสิหาตลาดเอง หัดขายเองมื้อนี้ เลี้ยงนี่แจ๋วแล้วนะครับ ใช้มันได้งานได้แล้ว เลี้ยงใช้ได้แล้ว แต่ว่าบ่ทันประสบผลสำเร็จในการเพาะ ในการเลี้ยงกบ ก็คือตลาดนี่แหละพี่น้อง ตลาดผมบ่ทันมี ผมสิหาตลาดขายเองมื้อนี้ เพาะเองขายเองนะครับ ขายตลาด ขายสดนะครับ ขายปลีกอยู่ตลาด ผมสิไปหาตลาดลงไว้นะครับ นี่ พี่น้องท่านใดอยากเป็นเครือข่ายกับผมก็โทรมาก็ได้เด้อ ส่งตลอดปีตลอดชาตินะครับ เครือข่ายกันขึ้นลงตามวานะครับ แย่นได้ขาด แย่นขาดทุนพอนะครับ โทรมาหาผมก็ได้นะครับ หรือว่าสิเอาไปเลี้ยงก็ได้ หรือว่าสิเพาะก็ได้ หรือเฮ็ดหยังก็ได้ เลี้ยงกบเนี่ย โทรมาเลย ได้สะดวกสบาย แต่ว่าการขายบ่ค่อยเก่งพี่น้อง แต่ว่าคันมีหลายๆก็โทรมาโลด คันอยากขายก็โทรมานะเด้อ ผมสิบอกหม่องขาย มีหม่องขายอยู่ หมู่พี่น้อง หมู่เอฟซี หมู่เพื่อนๆ ฝูงๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รับซื้อกบนี่ มีหลายอยู่ คันมีหลายก็โทรมาหาผมก็ได้ ผมสิบอกหม่องขายนะครับ เพิ่นโทรมาถามอยู่ มีบ่กบพะนะ กบเนื้อเด้พะนั่นว่า บ่มีดอก ผมขายเองมันดอก บอกเพิ่นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อนั่นพี่น้อง อีกบ่อหนึ่งนะครับ มีสองบ่อ บ่อนั่นขึ้นหลายกว่านี้นะครับ อันนี้บ่อที่สองพี่น้อง ตัวใหญ่แล้ว อันนี้บ่เป็นบ่อซีเมนต์เนี่ย เอาจากบ่อพลาสติกมาสองบ่อ บ่อพลาสติกทั้งสามบ่อมันรวมกันมาใส่บ่อเดียวนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เครื่องบ่อซีเมนต์ซ้ำนะครับ เพราะมันตาย บัดเหลือจากการตายมา เบิ่งมีแต่ตัวใหญ่เด้พุ่นน่ะ มีแต่ตัวใหญ่พุ่นน่ะ เห็นบ่ มันเดี๋ยวบ่เห็น มาเบิ่งพี่ พุ่นน่ะ ขึ้นเป็นขาแล้วพี่น้อง ขึ้นแพเลยนี่ ผมว่าซั่นเอาแพลงซื่อๆ คันเอาแพลงก็สากลากขึ้นแพเลยพี่น้อง มื้ออื่นจั่งสิลงให้เขานะครับ หาแพงามๆ มาลงนะครับ นี่ ขึ้นไหลบ่พุ่นน่ะ หมู่นี่สิขายก่อนเนี่ย หมู่บ่อพลาสติกนี่ หมู่นี่ สามบ่อมาร่วมบ่อเดียวกันนะครับ ก็ได้หน่อยก็บ่ออันซีเมนต์ บ่อซีเมนต์ตัวหนึ่งอะมันบ่ตายนี่ โอ้ย เสียดาย งามโพดพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง หาหลายอยู่เด้ มีแต่ตัวใหญ่ ถ้าเขาอิ่มแล้วเขาลงมาข้างล่างพี่น้อง นี่ พุ่นน่ะ มึงว่าขึ้นข้างบ่ เดี๋ยว เขาขึ้นข้าง อันนี้กินอิ่มคักพุ่นน่ะ มันอิ่มคักเลยพุ่นน่ะ พอเห็นไฟมันก็โผล่ขึ้นมานะครับ งามเด้ นี่ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่พุ่นนะ ใหญ่กว่าบ่อพุ่น เพราะมันบ่หนาคือบ่อพุ่น แต่ก็ถือว่าหนาอยู่เท่าพอสมควรอยู่ว่า เพราะมันสามบ่อรวมกันเนาะ นี่ เมื่อวันหนึ่งในสามของหมู่นั่นน่ะ หมู่บ่อนั่น ปริมาณความหนาแน่นนะครับ พุ้นน่ะ กินเหลือได้นี่พี่น้อง กินเหลือได้ กินหมดคืนนะครับ แหนแดงก็กินคือกันนะครับ คันบ่กินมันสิใหญ่เด้ แหนแดง คันบ่กิน นี่แนวนอนเขากินนะครับ กุบกับกุบกับ บ่มีอาหารก็เต็กแหนแดงล่อนะพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ครับ มันให้เบิ่งเขากินแหนแดง เขาเห็นเขาว่าบ่มีแนวกินเขาก็สวบกับหมดน่ะ แหนแดงก็แตกออก แตกออกน้อยๆ เดี๋ยวน้อยๆก็สวบกับ เรียบร้อยนะครับ สำบายท้องนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่ามีโปรตีน 30 เปอร์เซ็นต์ มันแม่นบ่นะครับ รอลุ้นนี่นะครับ เบิ่งหมู่มันขึ้นพี่น้อง หมู่ขึ้นแพ เห็นบ่พี่น้อง อยู่มุมนั่นขึ้นละ เอาแพใส่กันนั่งสักละ คันบ่แพใส่นี่ตายเด้นี่นะครับ บ่มีหม่องนั่ง ดีแย่งกันนั่ง ดึงขากันลงนะครับ นี่เห็นไหม สวยงามพี่น้อง สวยงาม ขึ้นแพแล้ว วันที่ 19 มื้อ อายุ 19 วันขึ้นแพแล้วนะครับ อีกบ่โดนนี่ ตักขึ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนี่ ส่งสมาชิกได้เลยนะครับ สมาชิกเอฟซี ถ้าใดอยากได้ก็โทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ